สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านทั่วโลกนะคะ พบกับจันปารีสอีกตามเคยนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จันปารีสด้วยนะคะ ก็กดกระดิ่งดำเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ วันนี้พาเดินตากฝนจ้ะ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ พายุเข้าฝรั่งเศสนะคะ จันปารีสอยู่ที่ลาเดฟองนะคะลาเดฟองส์ปารีสนะคะ ฝนตกฝนตกพี่น้อง เลิกงานแล้วนะคะ เลิกงานนะ เลิกงานก็เดินไปขึ้นรถไฟค่ะอาเดมา เมื่อวานนี้จันปารีสเห็นกองถ่ายหนังถ่ายหนังมาถ่ายที่นี่นะ เมื่อวานนี้ก็เลยได้ถ่ายรูปแต่ไม่ค่อยชัดค่ะ เพราะว่าแดดมันแรง เมื่อวานแดดจ้า วันนี้ฝนตกทั้งวัน จะเอาอะไรกับฟ้าเนาะพี่น้องเนาะอยู่ใต้ฟ้าเราก็ไม่ต้องกลัวฝนนะคะ อยู่ใต้ฟ้าเราไม่ต้องกลัวฝน เดินตากฝนไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋าอย่างมากก็ได้แค่เปียกนะจ๊ะ <laughs> ตรงนู้นจะเป็นห้างนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ห้างยาวไปถึงนู่นเลยนะพี่น้อง สวยนะคะ ถึงฝนจะตกแต่ก็สวย จันปารีสชอบที่นี่มากเลยนะคะ เป็นพื้นที่กว้างก็จะมีธนาคารมีออฟฟิศนะคะ แถวนี้นะ บ้านคนก็ไม่ค่อยมีหรอกค่ะนะ แหล่งตรงนี้จะมีตรงนู้นจะเป็นรถตำรวจนะจ๊ะ สถานีตำรวจนะ แถวแถวนี้มีแต่ออฟฟิศค่ะนะคะ ตึกสูง ลาเดฟองส์นะคะ เกอร์เดลาเดฟองส์นะคะ ตึกสูงเป็นออฟฟิศนะ โรงเรียนก็อยู่ติดกับใกล้ๆแถวที่ทำงานจันปารีสนะคะ ก็ดูรอบๆนะคะ ที่นี่สวยค่ะ จันปารีสชอบค่ะ ชอบตึกสูงๆนะ เห็นไหม ตรงเนี้ยเขาทำสวยนะตึก ก็ให้ดูรอบๆเนาะเนี่ยตาลายไหมคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าตาลายเนาะ ก็อยากให้ดูบรรยากาศฝนตกนะคะ ไม่ค่อยหนาวนะคะ ก็ประมาณ 15 องศานะจ๊ะ 15 องศา ตอนนี้จันปารีสก็เปียกแล้วนะจ๊ะ เพราะว่ามันมีลมนะคะ ลมก็มันช่วยอะไรไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> เลิกงานก็อารมณ์ดีนะจ๊ะ
On essaye de. Ouais, donc,
เห็นไหมคะ ลม ร่มก็เอาไม่อยู่แล้วค่ะ ร่มนะมันจะหัก มันจะพังแล้วนะจ๊ะ <laughs> เออ งึบงับ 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 <laughs> โอเคเด้อพี่น้อง ก็ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ FC ทั่วโลกเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจจันปารีสนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณจริงๆ เลยค่ะ ตรงนี้ก็ไปขึ้นรถเมล์กับรถไฟนะคะ โอเคนะคะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ